กิจกรรมใหม่ล่าสุด Free Fire X หมูเด้งเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม โดยที่ทุกคนสามารถทำภารกิจแล้วก็รับ skin และก็รูปโปรไฟล์และของที่ระลึกจากน้องหมูเด้งไปแบบนี้ฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมครับและเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปประจบพบเจอกับน้องหมูเด้งกันดีกว่าครับและคลิปนี้พิเศษสุดๆเลยใครที่กดติดตามช่องพี่รับเพชรฟรีๆไปครับปะหาผู้โชคดีกันดีกว่าใครกดติดตามพี่แล้วบ้างคอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับผู้โชคดีนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยละกันเนาะสำหรับพี่ก็จะมาสุ่มหาคอมเมนต์ที่กดติดตามพี่ในคลิปที่แล้วละกันเนาะใครที่กดติดตามพี่ในคลิปที่แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องๆได้รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชรฟรีไฟ by ลุงแว่นนะครับผมก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะครับที่มาเติมเพชรฟรีไฟร้านลุงแว่นนะครับให้ลุงแว่นเนี่ยมีกำไรแล้วก็เอาเพชรมาแจกให้น้องๆหนูๆ FC ที่กดติดตามแบบนี้ทุกๆคนเลยนะครับช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนหรือใครที่เปิดเทอมแล้วก็ยินดีด้วยนะครับตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วกันเนาะส่วนใครยังไม่ได้เปิดเรียนก็เตรียมตัวนะครับผมนะเตรียมกลับไปเรียนได้เลยนะฮะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับเพชรฟรีๆด้วยแล้วกันนะครับพี่เติมเพชรให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังมีบางคนนะที่อาจจะสับสนว่าพี่แจกเพชรจริงหรือเปล่านะครับพี่แจกจริงนะฮะแล้วก็ไม่ได้แจกแบบเยอะเวอร์วังอลังการนะครับเป็นกำไรที่ได้จากการเติมเพชรฟรีไฟร้านลุงแว่นนี่แหละนะครับกำไรเล็กๆน้อยๆที่คนดูมาเติมเพชรฟรีไฟร้านลุงแว่นนะครับพี่ก็จะทำการเอากำไรในส่วนนั้นนะมาแจก FC แบบนี้นั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณ FC ที่ไปเติมเพชรด้วยนะครับให้ร้านเติมเพชรฟรีไฟ by ลุงแว่นเนี่ยมีกำไรนะครับหรือว่าได้กำไรมาก็จะเอามาแจกคนดูแบบนี้ทุกๆคลิปเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้เป็นผู้โชคดีนะครับน้องพี่ก็ได้ทำการเติมเพชรให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันดีกว่าไหนลองเช็ค UID ซิว่าถูกหรือเปล่า นี่ลอง copy UID แล้วก็มาเช็คดูซิว่าถูกหรือเปล่านะครับ ปึ๊บอ้าวไม่ถูกนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับผมพลาดเลยนะฮะโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราสุ่มหาคนต่อไปแล้วกันนะครับไม่ได้นะอันนี้คือไม่ได้นะเพราะว่า ID ไม่ถูกนะครับทุกคน นี่ฮะไม่ถูกขออนุญาตหาคนใหม่แล้วกันเนาะ นี่ไงล่ะน้องผู้โชคดีขอแสดงความยินดีด้วยนะครับได้รับเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชรฟรีไฟ by ลุงแว่นครับใครที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ง่ายๆครับทุกคนกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ UID ไว้ใต้คลิปนี้และคลิปต่อไปเรามาเจอกันในกิจกรรมแจกเพชรฟรีๆจากร้านเติมเพชรฟรีไฟ by ลุงแว่นครับ 29-5 พฤศจิกายนนะครับกิจกรรมใหม่ยิงให้เกลี้ยงท่าทางใหม่ล่าสุดนะครับผมใครที่ยังไม่ได้สุ่มกิจกรรมร้านค้าโมโคนะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ท่าทางโค ตรเท่นะครับใครที่ยังไม่สุ่มก็รีบๆมาสุ่มกันนะเพราะว่ามันการันตีถาวรนะครับไอ้ตู้สุ่มแบบเนี้ยพี่แนะนำให้คนดูมาสุ่มนะเพราะว่ามันการันตีถาวรไงสุ่มยังไงมันก็ได้ถาวรนะครับแต่บางกิจกรรมเนี่ยมันต้องสุ่มแล้วก็ต้องแบบลุ้นดวงว่าจะได้ไหมถ้าเกลือก็แบบเอาโทเค็นไปแลกอะไรเงี้ยมันก็แบบเสียเพชรเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านแบบเนี้ยพี่แนะนำนะครับแล้วก็วันที่31ตุลาถึง5พฤศจิกายนเช่นเดียวกันครับ โครงกระดูกคู่หูสุดหลอนนะครับมีทั้งชายและหญิงนะซึ่งใครยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับผมเป็นตู้8ทีการันตีถาวรครับ1เพชรเริ่มต้นที่9เพชรนะครับเอ้ยขอโทษที1ครั้งเนี่ยเริ่มต้นที่7เพชรนะครับผมแล้วก็วันที่1ถึง31ธันวาคม ก็จะเป็นร้านค้าลดราคานะครับทุกคนก็จะมีการเปิดขายของใหม่ๆนะยาวๆไปเลยถึง31ธันวาคมเป็นของที่แบบลดราคาแล้วก็เอามาขายนั่นเองนะครับก็จะมีพวก skin แฟชั่นของตกแต่งอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถเก็บเพชรแล้วก็มาซื้อได้พี่แนะนำนะว่าให้มาซื้อของแบบนี้ดีกว่านะครับถ้าไปสุ่มไปลุ้นอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มนะทุกคนบางทีมันก็อาจจะไม่ถาวรนะครับสุ่มแล้วเสียเพชรฟรีๆอะไรเงี้ยแต่พี่แนะนำว่าใครที่มีงบน้อยๆแบบว่าแบบเติมไม่เยอะอะไรเงี้ยพี่ก็แนะนำให้มาแบบเก็บพวกแฟชั่นแบบนี้หรือ skin ปืนแบบที่มันการันตีดีกว่านะครับเพราะว่ามันถาวรไงแล้วก็กิจกรรม น้ำหมึกนะครับถึงวันที่15พฤศจิกายนตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมรังผึ้งนะอันนี้สำหรับคนที่งบเยอะพี่ก็แนะนำให้สุ่มนะเพราะว่า skin มันดีมากนะครับส่วนคนที่งบน้อยก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากลองลุ้นดวงตัวเองก็มาลองดูได้นะครับผมเพราะว่ามีทั้ง skin ปืนแฟชั่นนะครับแล้วก็ skin ถาวรด้วยนะครับท่าทางถาวรด้วยนะถ้าดวงดีก็ได้ไปเลยถ้าดวงซวยก็เก็บโทเค็นไปแลกได้อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้คนที่งบน้อยไม่สุ่มนะแต่ถ้าใครงบเยอะอยากลองก็จัดได้นะครับ1ครั้งใช้15เพชร10ครั้งฟรี1ใช้150เพชรนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15พฤศจิกายนแล้วก็กิจกรรมเติมรับ Hyperbook แสงทมิฬนะครับตั้งแต่วันที่3ถึง8พฤศจิกายนนะครับกิจกรรมนี้เติมเริ่มต้น1เพชรได้รับสมุด Hyperbook นะครับเป็น Hyperbook ของดำทมิฬหรือว่าหมึกทมิฬนะทุกคนอันนี้ก็ ของรางวัลด้านในต้องไปปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเติมเพชรแล้วจะได้เลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าถึงจะเติมได้สมุดก็จริงแต่ว่าข้างในเนี่ยต้องใช้โทเค็นปลดล็อกนะครับบอกเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆอยากจะเติมก็ไม่รู้จะเติมเพชรร้านไหนพี่แนะนำเติมเพชรฟรีไฟร้านลุงแว่นนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยและก็กิจกรรมหมูเด้งครับน้องๆมีใครรอน้องหมูเด้งอยู่บ้างครับยกมือบอกพี่หน่อยนะหรือคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับว่าหมูเด้งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งกิจกรรมหมูเด้งจะอยู่ในหน้าของกิจกรรมแล้วก็อยู่ที่สะสมคอลเลกชันหมูเด้ งนะครับ แล้วของรางวัลทั้งหมดนี้แจกฟรีเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกิจกรรมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเพียงแค่ทุกคนโหลด Free Fire แล้วก็เข้าเกม Free Fire มา login เข้ามาในเกมแค่วันเดียวครับ ได้รับรูปแบนเนอร์หมูเด้งครับ แล้วก็ยังจะมีรูปโปรไฟล์กางเกง และก็ skin Ice Wall หมูเด้งด้วยนะครับ กิจกรรมพวกนี้เราสามารถเลือกทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะมีลงไปเล่นในโหมดทั่วไป 5 เกม หรือว่า Booyah 1 ครั้งครับ แล้วก็ลงไปเล่นในโหมดทั่วไป 10 เกม หรือว่า Booyah ในโหมดทั่วไป 3 ครั้งครับ หรือว่าลงไปเล่นในโหมดทั่วไปครบ 15 เกม หรือจะเป็นลงไปเล่นในโหมดทั่วไปแล้วก็ได้ Booyah 5 รอบนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ จะลงไป Booyah ก็ได้ หรือจะลงไปเล่นก็ได้นะครับ Booyah 5 ครั้ง แล้วก็ Booyah 3 ครั้ง Booyah 1 ครั้ง หรือลงไปเล่นเกม 5 เกม หรือ 10 เกม หรือ 15 เกม จะได้รับของรางวัลทั้งหมดนี้ถาวร แล้วก็สำหรับ FC คนไหนที่อยากไปเจอกับน้องหมูเด้งนะครับผมแต่ว่าไม่มีโอกาสเดินทางไปเจอที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าในเกม Free Fire เนี่ยเขามีโหมดพิเศษสุดๆสำหรับเจ้าน้องหมูเด้งมาให้พวกเราไปประจบพบเจอกันด้วยนะครับ ซึ่งในหน้าต่างของโหมดเนี้ยมันจะเป็นโหมดพิเศษนะครับ ก็คือจะอยู่ใน map ของ Craftland นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยสามารถไปเจอน้องหมูเด้งได้ที่หน้า Craftland แบบนี้นั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมนะครับ เป็น map Craftland แบบนี้เลย map พิเศษแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าเราจะได้เจอน้องหมูเด้งตัวเป็นๆนะครับสำหรับ การที่แบบมันแบบ FC หมูเด้งกรีดการสวิสวาร์ก็สามารถไปเจอกันได้นะครับไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพี่พา FC ทุกคนไปดูน้องหมูเด้งในเกมกันดีกว่านะครับนะใครอยากพบเจอน้องหมูเด้งก็สามารถไปเจอกันได้นะครับผมในเกมนะ ก็จะอยู่ในโหมด Craftland ตรงนี้แหละนะครับลองหาดู เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าแบบ map มันยังไม่เสร็จนะ ก็โหลดทรัพยากรอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเลย น้องหมูเด้งมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับน้องหมูเด้งครับเป็นยังไง นี่เลยนะครับสำหรับน้องหมูเด้งของเราโอ้โหดูดิทุกคน map มันน่ารักมากๆนะครับผมเหมือนจำลองออกมาจากสวนสัตว์เขาเขียวเลยจริงๆนะครับ นี่หมูเด้งอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ นี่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 ไปดูกันดีกว่าเฮ้ไงมีน้องหมูเด้งกับ แม่มะลิหรอหรือแม่โจน่าไม่แน่ใจนะ พี่ก็ไม่ได้ตามเหมือนกันแต่ว่านี่ฮะคนลุมเยอะๆตรงนี้เลยมันน่ารักมากๆเลยนะครับคนดูสำหรับน้องหมูเด้งนะอ๋อแล้วก็ยังมีโซนอื่นๆเพิ่มเติมนะที่ไม่ใช่แค่โซนหมูเด้งนะทุกคน ยังมีพวกโซนหมูเด้งดินน้ำมัน โซนหมูเด้งที่เป็นลูกชิ้นหมูเด้งอ่ะแล้วก็มีแบบหมูเด้งเป็นกล่องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหมูเด้งดินน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับมีอยู่ประมาณ4หมูเด้งนะครับอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูเด้งแบบอะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้มันคือหมูเด้งเหรอ ใช่ไหมหมูเด้งใช่ไหมอันเนี้ยมันคือหมูเด้งปะ <laughs> นะตัวนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีอยู่ประมาณ4ที่นะครับให้เราไปดูนะก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นหมูเด้งนะครับนี่ลูกชิ้นหมูเด้งเห็นไหมสำหรับใครที่อยากจะมาเจอลูกชิ้นหมูเด้งก็มาเจอได้นะ <laughs> มันคือหมูเด้งในชายสี่มีเกี๊ยวอ่ะ นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะมีป้ายคำคมบอกนะครับสำหรับใครที่อยากมาเจอหมูเด้งก็สามารถโหลด Free Fire มาเล่นได้นะครับผมไม่จำเป็นว่าต้องมาเล่นเกม Free Fire ก็ได้นะครับหรือว่ามาเล่น Free Fire ทำภารกิจรับของสะสมหมูเด้งก็ได้นะครับนี่เห็นไหมก็มีให้เรามาเจอกันอยู่นะครับตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนถึง3ธันวาคมนะยิงยาวไปเลยเดือนหนึ่งเต็มๆอ่ะนะแล้วก็ตัวนี้เป็นหมูเด้งดินน้ำมัน โอ้ยรอกันนักใช่ไหมเกมดินน้ำมันเกมไม่มีประตูนี่ไงนี่เห็นไหมล่ะดินน้ำมันของแท้เลย GM จัดให้นะครับนะดินน้ำมันของแท้เลยแล้วก็ฝั่งนู้นน่าจะเป็นหมูเด้งแบบกล่องนะครับเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นหมูเด้งแบบกล่องนะหมูเด้งเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกล่อง8บิตรูป8บิตนะครับนี่ หมูเด้งกล่องเห็นไหมนี่นะครับก็เป็นแบบนี้เลย <laughs> เป็น8บิตนะทุกคนเนี่ยจบไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมหมูเด้งแล้วก็แมปหมูเด้งนะครับอย่าลืมไปทำภารกิจรับของฟรีกันด้วยนะครับในกิจกรรมหมูเด้งนะมีทั้งไอซ์วอลกางเกงที่พี่ใส่อยู่ตรงนี้แล้วก็ไอซ์วอลที่น้องๆเห็นด้านหลังนี้แล้วก็รูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังของน้องหมูเด้งครับสำหรับวันนี้พี่แล้วก็ไอซ์วอลและของที่ระลึกจากหมูเด้งนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะถ้าไม่อยากพลาดของฟรีๆจากช่อง YouTube KTC Gamer จุดและ Free Fire ครับ